เอาอีหล่าหางเครื่องเจ้าเข้าไปเฮ็ดคักๆมานี่ โอ้พี่น้องมิตรผู้เต้นซอยฟ้อนซอยพี่น้องบ้านเฮามักกวนเบิดสุกูสุคนฟ้อนซอยกันเด้อพอเด้อ มามื้อนี้สมพรบ่มีสิ่งใดมาตอนมาฝากคุณพ่อคุณแม่แม้แต่เสียงร้องเสียงล่ำเสียงปีและเสียงแค้นเจ้าเข้าไปพอเอ้ย เอาเด้อล่ะพ่อนี่ล่ะพ่อที่ฟังเด้อล่ะแม่นบทบันบทบันก่อนกันทันสมัยเฮ็ดตามใจคนฟังมักหยังพอได้ตามสบายไปหลุ่นคุณคุณชื่นชอบมอเปียบงแกงเราพระน้องเจ้าเหยาก่อนพอสมพรมามาแล้วพอสมพรมามาแล้วมาเอาแล้วมันไปไปบ้านไปบ้านไปบ้านลูกอีสานหลานพี่น้องมาจองไว้ต่องานฟังสีบอกคือบ้านดอนโดนาคำเป็นหมอลำเตรียมตัวบอกพบโขงนอนกันหลงกำบนขึ้นหอดย่างกะขึ้นไฟป่าห้างงห้างงห้างงมาบอกขอลงแม่ป่าแม่ป่าลาเจ้าสู่ฟังเมืองพีบูนพอยันเขตทิ้งดำพื้จำไว้เด้อแฟนแฟนตัวแดนเหนือใต้ขันไปทางคุณให้ไปหามาเมื่อเมืองอุบลเด้อแม่ภูมิสถานบอนจ่าเจ้าวัดเขาเก่าเดิมเดี๋ยวนี้เริ่มเดี๋ยวนี่เริ่มเข้าสู่วงการผลงานความฮิตมากมายได้ล้นเมืองอุบลขอยอสมพันธ์ดีเดลาเคยได้เป็นออดแฟนออดแฟนงานแกงแกสะพือเขาซาคือหมอลำซื้อสมพรปากจานทองเด้อแฟนซื้อจำน้ำใบส่วนหัวใจ ยังมาบ่มีแฟนผ่อนเที่ยวเที่ยวหาลำรับจ้างรับจ้างจางในเที่ยวเห็น ผมเป็นนักร้องหน่อใหม่ผมเป็นนักร้องหน่อใหม่ขอฝากแรงใจบอนแฟนเมตตาขอใจลูกทุ่งบาดาขอใจลูกทุ่งบาดาขอฝากกับแฟนแฟนทุกคนพี่น้องช่วยเชียร์กันเถิดพี่น้องช่วยเชียร์กันเถิดให้ดังระเบิดหนุ่มเมืองอุบลสงสารหมอลำโคจรสงสารหมอลำโคจรวอนแฟนทุกคนช่วยเป็นแรงใจ เอาลานี่กับแฟนไกลๆแฟนไกลๆก ของพวกมาไล่เคยให้แต่ก่อนแต่ก่อนผมสมพรเด้อหลายยังสับสนถึงเขาวางใจเจ้าของช่อดอกไม้ย่อยังเข้ามาสาตาแฟนแฟนตัวแดนเหนือใต้ยังจำได้บ่อะไรลืมแฟนเก่าถือมาพวกหมู่เจ้าโอ้ย่อย่องซอยลาน มีงานอยากฟังลำซิ่งมีงานอยากฟังลำซิ่งยกเพลงสตริงซาบสะสดใส โชวลาไม่เป็นลองใครชะวนิดาลาไม่เป็นลองใครมีผลงานใหม่นิวนิวสิ่งสิ่งลำซิ่งอสมพรสุดใหม่ ลำซิ่งอสมพรสุดใหม่แฟนแฟนใกล้ๆจำไว้สุขจริงทั้งหญิงสาวแก่แม่ไม้ทั้งหญิงสาวแก่แม่ไม้ฟังกันสบายไม่ต้องกังวล โอ้ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพอเด้อผู้เต้นซอยฟอนซอยมีแต่ผู้ใจได้ดี เอาล่ะก่อนสิไปสิมาไปนามาหลังเนาะสิบนิ้วของกับผมสมพรประจันทรขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไอ้ชายยิ่งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและกับแฟนเพลงแฟนหมอลำที่มาให้กำลังแรงใจแก่หมอลองหมอลำยางในหนาฟ้าข้างเถือสิวามาเมื่อนี้เสียสละเวลาอยู่เวลานอนมานั่งฟังร้องฟังลำ มานั่งให้กำลังมกกำลังใจ เอาล่ะมาเมื่อนี้ถือว่ายกแรกแหกมันบันไดขั้นแรกของหมอลองหมอลำต้องไหวอ่อยอคู่ว่าหมอลำมูหมอลำคูหมอลำกรหมอลำสิ่งต้องมีคุณครูบาอาจารย์ผู้ใด